ก็จื่อบ่ทันได้หรอกครับ ฮู้แต่ว่าเป็นเณรลูก ลูกเณรเพิ่นว่า เห็นไปแล้วว่าซั่น เดี๋ยวเพิ่นเทศน์ให้ฟัง
กลับบ้านแล้วบ่
ดอก
ไป ไปสิมันนี่จาก
บอกว่าหลังเนี่ยสนุกกินแทนๆ โรงทาน
อยู่ทงอยู่ทา
โรงทานก็มีจ้ะพี่น้อง
ครับ เอาครับ โรตีนะครับเด้อนี่ โอ้ย วันนี้เซาตีนเซามือคือเก่า แดดแห้งร้อน ไปต่อคิวนะครับเด้อ แต่ทีมงานของเจลำ
ยายนี่มันจอง
เพิ่นก็มาครับ โรตีครับก็ยังเฮ็ดอยู่ครับ น้ำหวานก็ยังยังเลยครับเด้อ ตำส้มก็มี ไอติมก็กำลังแข็ง แข็งบ่ทันครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ บางโรงทานก็หมดแล้ว บางโรงทานก็เพิ่งมา ผุ้นโรงทานผมมาใหม่ๆครับ ผุ้นเจ๊หมอมครับ ไผล่ะ ผุ้นกำลังตำส้มอยู่ผุ้น ตัวตะ ตัวตะอยู่ มาเลยครับเด้อ ไผยังบ่ทันกินข้าวกินน้ำ มาเดินทางมาถึงใหม่ๆ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ นี่ครับ โรงทานลอตเตอรี่ก็มีนะครับเด้อ เบิ่งครับ <laughs> เพิ่นบอก อันนี้นะเพิ่นขายหกตัว 100 เพิ่นว่า เบิ่งนำกันครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็กินข้าวกินน้ำพักผ่อนอิริยาบถไปเด้อครับเด้อ ถ้าฟังเทศน์สามธรรมาสน์นำกันครับ น้อยๆ ก็แซ่บ ในท้องก็แซ่บ ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แซ่บคักแซ่บเนี่ย ผงชูรสอายิโนโมโตะเบิดไปสองถุงเนาะ
พระพันเทศน์หรอวะ
หกแล้วบ่ โอ้ย ว่าแม่นว่าสอง บ่ให้หน่อย บ่มักก็เอาหกมัน เอาไอติมนะครับเด้อ มาตักได้นะครับเด้อ มันบ่ทันแข็งก็กินได้อยู่ดอกครับ ครับ ไปถ่ายมันแข็งพู้นแล้ว ไอติม บ่ได้ว่าแนวอื่นแข็ง เว้าเรื่องแข็งแล้วห่วงมาปั๊บ มาครับ อากาศร้อนๆ ไอติมก็มี โรตีนะบุญนะครับเด้อ ข้างทางหลัง แล้วก็เป็นโรงครัวของเฮา เป็นข้าวราดแกงราดหยังก็มีครับพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง หลายสายยาวครับ ตุ้มลุกตุ้มตุ้มกันดี อยู่ทางครัวก็มีนะครับเด้อ เพราะว่าเป็นข้าวราดแกง
ของข่อยเด้อ
แกงฟักทอง แกงอะไรนะ ผัดวุ้นเส้น ผัดวุ่นวาย เพิ่นว่า วุ่นวาย ครับ อีกสักครู่ครับ ให้พระสงฆ์พระคุณเพิ่นพัก เอา แล้วเราบ่ โอ้ย อยากลองไหม ลองดูก่อนครับ
โหล
เงา
สอง
เงา
สาม สี่ ห้า เอาเสียงเสียงใหญ่ โหล โอเค สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาเสียงเสียงใหญ่ลงอีกจักหน่อยไหม ลงไป บัดที่นี้สาวส่ำน้อยก็เข้าบ้าน บัดนี้เหลือแต่สาวเหลียน้อย หรือสาวส่ำน้อยอยู่ผู้เขียวน้ำนมบ่ทัน
ใส
อยู่ฟังเทศน์ฟังธรรมนำกันให้จบถ้วนเด้อ